กราบสวัสดีกราบสวัสดีสมาชิก เอฟ ซี มวยหูนนท์เมืองเพชรทุกท่านนะครับ กราบสวัสดีทุกท่านวันนี้ก็เป็นวันตรงกับวันเสาร์ที่หนึ่งเมษายนนะครับหกหกผมก็จะมาวิเคราะห์วิจารณ์นะครับอ่าเป็นแนวทางนะครับมวยตัวที่ชอบตัวรักตัวน่าลงทุนนะครับนะอ่าช่องสามนะครับสองตัวชอบที่ผมส่องกล้องมองเกมไว้ก็น่าจะเป็นคู่ที่สองนะครับแล้วก็เป็นคู่คู่ที่สามนะครับนะคู่เอกนะครับผม อ่าก่อนที่เราจะไปรับชมกันเนี่ยนะครับนะก็อย่าลืมนะครับ อย่าเข้ากลุ่ม วี ไอ พี มวยเด็ด วี ไอ พี เข้ากลุ่มฟังราคานะครับต่อรองภาคโดยผมมวยหูนนท์เมืองเพชรนะครับ อ่าภาคพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์สี่วันก็อย่าลืมนะครับ add ไลน์มาที่ช่องไออ่าช่อง ไอ ดี นะครับนะมีแอดนำหน้า N O N M P ห้าห้า เมื่อวานนี้แนวทางที่ผมให้ไปสามตัวเข้าหมดเลยแล้วก็สองตัวในคลิปก็เข้าหมดเลยนะครับนะก็ถือว่าสวยหรูมากนะครับสองตัวชอบเมื่อวานนี้กับสามตัวในมวยเด็ดในกลุ่มนะครับในกลุ่ม วี ไอ พี แล้วก็อย่าลืมตัวช่วยมวยตู้นะครับใครอยากจะฟัง บรรยากาศภาคสดๆติดขอบเวทีนะครับนะตัวช่วยมวยตู้ก็นะครับมีทั้งรายเดือนรายวันรายสัปดาห์มีครบวงจร ศูนย์ เก้า สี่ สาม เก้า หก แปด หนึ่ง ศูนย์ สอง นะครับมามาวิเคราะห์วิจารณ์กันเลยดีกว่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาช่องสามนะครับก็จัดที่อ้อมน้อยเหมือนเดิมนะครับผมคู่ที่สองที่ผมชอบที่ส่องกล้องมองเกมไว้กฤตมณี สวนจากคาเฟ่นะครับหรือว่าเจ้ากิจเพชรโรงเรียนกีฬาตรังมวยมวยจังหวัดสตูลซ้อมอยู่ใหญ่เชยชีฟู้ดจังหวัดตรังเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องนอกได้ในดีเตะขวาต่อยขวาไล่แขนลูกยัดไส้เคยแพ้มานะครับเจ้ากิจมณีเนี่ยส่วนคู่ชกลูฟี่ตองพัทลุงนะครับนะหรือว่าหรือว่าแจ็คกี้ยิมนั่นนั่นเองนะมวยนครพนมมวยเข่าล็อกรัดมัดตีเหนียวแน่นนะครับนะต่อยหนักเตะหนักต่อยแรงปั้มตีแข็งแกร่งคู่นี้ผมชอบไปที่ลูฟี่นะครับนะมองดูว่าดีกว่านะครับเคยชนะมาด้วยนะครับชอบไปที่ลูฟี่มาถึงคู่สามนะครับเป็นการป้องกันแชมป์นะครับรุ่นหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์อ้อมน้อยแดงฝ่ายแดงนี่สิงสิงห์ดมทองนกยินลาดกระบังเป็นมวยปัตตานีซ้อมอยู่ที่นกยินลาดกระบังนะเป็นดีกรีแชมป์หนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์อ้อมน้อยอ่ะเป็นมวยเข่าในเหนียวครบเครื่องนะครับนะฝีมือดีครบเครื่องก็ล่าสุดก็ชนะน็อกสมานชัยมาส่วนคู่ชกก้าวประตักซิมบีมวยไทยหรือว่าเพชรทวีปากบางค้าข้าวมวยสงขลาซ้อมซิมบีมวยไทยเป็นมวยขวาสูงยาวเปิดเกมแทงเข่านะครับนะเป็นต้องต้องเดินเบียดอะนะครับนะสูงยาวเข่าแหลมต้องเดินบทเดินเบียดล่าสุดชนะขาวผ่องศักดิ์พินโยที่กองทัพอากาศคู่นี้ผมชอบสิงห์นมทองมวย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 ที่เป็นแชมป์อยู่นะครับก็สองตัวชอบนะครับนะชอบไปที่ลูฟี่กับสิงห์นมทองทั้งนี้ทั้งนั้นเล่นมวยแล้วต้องขยับขยายออกตัวก็อย่าลืมนะครับใครที่สนใจเข้ากลุ่ม วี ไอ พี แล้วก็ฟังราคารายเสียงจากผมนะครับฟังราคาต่อรองนะครับจากผมรายเสียงนะครับนะอยากจะเข้ากลุ่ม วี ไอ พี หรือว่าจะจะฟังรายเสียงก็ติดต่อมาได้เลยนะครับที่ Line แอดนะมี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 แอดนำหน้านะครับช่องทาง ไอ ดี Line นะครับแอดนำหน้า N O N M P ห้าห้า นะครับแล้วก็ ตัวช่วยมวยตู้นะครับภาคโดยผมเองนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ สาม เก้า หก แปด หนึ่ง ศูนย์ สอง สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ